Let's both take it nice and steady.
สายันสวัสดิ์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมเข้าอยู่เข้าเข้าสู่เกม CodeVein กันอีกครั้ง ผมตอนแรกผมคิดว่าจะให้มันต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยแต่คิดไปคิดมา ด่านเนี้ยชั่วโมงครึ่งแล้ว แล้วที่ผมเล่นโดยที่ไม่อัดเนี่ย อีกชั่วโมงครึ่งผมก็เลยว่าตัดช่วงมาหน้าห้องบอสเลยแล้วกัน ถือว่าเราเห็นเด็กเมืองนี้เยอะพอแล้ว สำหรับหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็น่าจะเต็มอิ่มสำหรับทุกท่านแล้ว เรามาถึงหน้าห้องบอสแล้วนะครับ แล้วเราก็เจอกับตัวนี้ผมเพิ่งรู้ว่ามันชื่อ อี โอ อี โอ ตัว I ตัว O อ่ะ แต่มันเป็นคนหน้าเหมือนเฉยๆนะ เราก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็น่าจะห้องบอสนั่นแหละ ผมยังไม่ได้เข้าไปหรอก
I've been. Please, spin a thread of memory for me.
อันนี้เราน่าจะ repair หมดแล้ว repair memory ไป ลุยเลยแล้วกัน ลุยสิครับ รออะไร ไป จมูกจะจ่าก็ต้องลุยแล้วล่ะ วินาทีนี้ เออ ผมก็ชั่งใจอยู่นะ เอ๊ะ
<sighs>
ถ้าตัด มันอยู่หน้าห้องบอสเลยมันจะไม่แปลกไปเหรอ
That didn't do a thing.
แต่คิดไปคิดมา คุณจะมานั่งดู รู้ไหม ที่ผมเริ่มเล่นต่อจากตะเกียเจอวนลูปมหาดงตีนอีกรอบหนึ่ง เล่นเอาแบบ โอ้โห เครียดเลย กูเครียดเลย
This way.
แล้วก็ติดอยู่นานด้วยนะ มหาดงตีนเนี่ย นี่มึงจับเหมือนรังเกียจกูอะจับไม่โดนแขนกูอะ และเดาว่าบอสนี้น่าจะเก่งนะ mini boss ที่สู้กันไปคลิปตะกี้อ่ะ ไม่ work เลย เอาตรงไม่ work เลย คืออ่อนมากเข้าข้างหลังได้สองทีอ่ะ เวิร์กอ่อน อ่อนจริงๆอ่ะ โอ้โห ยิ่งใหญ่ประตูบานเบลเลอร์ศัตรูต้องตัวใหญ่แน่นอน คือจึ๊บ เฮียจะไปก่อนไหมลุยส์
Come on.
ลุยส์ มีออร่าครับ หน้าไม่มอง เข้า cutscene สี่คน แต่สู้อยู่สอง เห็นหางแล้ว ขาเรียวสวย มนุษย์หมาป่าหรือเปล่า ทำไมรูปร่างเหมือนคนวะ ตะกี้เหมือนหมา เอาหมานี่ หัวเป็นหมา ตัวเป็นคน แล้ว ดูจากขนาด
Is that the guardian of this place?
แล้วน่าจะใหญ่ ผู้คุ้มกันที่นี่สินะ
A gate.
ประตู
Looks like we've still got a ways to go.
ประตูที่ เราเปิดไม่ได้นะ ผมไปเปิดดูแล้วในด่านนี้เปิดไม่ได้ คิดว่าน่าจะต้องสู้บอสก่อนถึงจะเปิด ได้
We're going through.
คือถ้าสี่คนลุมนี่กูไม่กลัวเลย เต็มตัวเจ็บตัวเลยกู
Now, where to get started? That
บัฟก่อน บัฟก่อน โอ้โอ้ ดูก่อนว่ามันใช้ท่าอะไร โอ้โห ไม่ดีอ๋อจะจะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย เฮ้ย มันวับ อ๋อ มันวับได้ เออเออครึ่ง เอาสิครับเอาดิครับตาย อุ้ยชิบปุ๊บเฮียเฮียทันไหม โอเคลูอิสลูอิสนายดีมาก แล้วมันมองกูแล้วเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นโยม อุ้ยนึกว่ามันจะระเบิด อ้าโดน แต่ไม่เป็นไร โอ้โหใจเย็นใจเย็นลุยลุยมันลุยมันนำมัน อ้าวตายแล้วง่ายจังเลยยังไม่ทำอะไรเลย มามี เอ็น พี ซี ข้อดีอย่างหนึ่งคือมันตอดได้แล้วมันก็เป็นเป้าได้ตอดไม่เท่าไหร่หรอกเป็นเป้าให้แทนเราอ่ะดีที่สุดแล้ว แต่คิดว่าไม่น่าง่ายอย่างนี้ น่าจะต้องมี stage สองเพราะว่ามึงเปิดตัวยิ่งใหญ่มาก
Looks like the body is still lingering. Or maybe something in this place is keeping it here.
อะไรวิญญาณไม่ล่องลอย หน่ออะไรวะนะ ลูกบอลอะไร ทาโกยากิหรือเปล่า อะไรวะนะ ฮะ
A vestige? But look at the size of it.
เฮ้ยดูสินั่นมันผลึกนี่นะ
Something's not right.
เดี๋ยวนะบางสิ่งที่ถูกต้อง เฮ้ยเดี๋ยว มึงอย่าบอกนะผลึกแม่ง งอกมาเป็นบอสอีกรอบกูว่าแล้วไงผลึกไม่ตายสนิท กูก็ว่าอยู่มันไม่น่าง่ายอย่างนั้น
It regenerated so quickly.
Is that vestige controlling the regeneration somehow? That's it. We have to destroy it.
ไม่น่าง่ายอย่างนั้นคิดอยู่แล้ว
Yeah. Now you're speaking my language.
เนี่ยละของจริงตะกี้แค่ออเดิร์ฟ มึงอยู่หน้ากูเลยไหมเนี่ย มึงอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้ เดี๋ยว เอ้าอะไรวะอยู่ข้างหลังก็โดนกูเติมเลือดอยู่เว้ยเนอะ โอเคมันต้องไปอยู่ฝั่งนู้น เอาดิครับเอามา โอ้ชิต ระเบิดแบบไม่บอกไม่กล่าว
Try to avoid taking any more damage.
โอ้ตายหาแล้ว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  ลุยยื้อกูด้วย เฮ้ยมันล้มมันล้ม ชึบชึบปึ๊บเอาชุดใหญ่ไปกระพริบชุดใหญ่ไปกระพริบ อะไรวะนะ เอาโหพ่อมึงโอ้โหพ่อมึงเลย เอาโหเชี่ยหาย เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว มีลูกบอลเด็กอ่ะแล้วมองกูแล้วไงมองกูแล้วไง เอาโหกูติดดูดิลูกบอลไอ้เวนเอ้ย ลูอิซูซูลูอิซูซูถ้ามึงตายกูตายด้วย เอ้าหูเชื่อมันจะตายอยู่แล้วกูว่าแล้ว คือ ติดไอ้ลูกบอลพลังอ่ะที่มันเดินรอบอ่ะโอ้โหอย่างอย่างเชี่ยเลยอ่ะเฟสแรกนี่ธรรมดามากๆพอมันใช้ลูกไฟแล้วนั่นแหละ เอาแล้วโซกูก็ไปตกด้านในแล้วนี่ มึงเข้าไปช่วยกูตีได้ไหมอีโอตัวใครก็ไม่รู้เนี่ยไม่ใช่อีโอกูอ่ะ
Is your gear ready? That's it.
เอาชิต เอ้า เฮ้ยเริ่มด้วยเฟสสองเลยเหรอ โอ้ชิต ไม่รู้เฮียใช้ท่าอะไร เล่นงานข้างหลังเป็นดีที่สุด
Count on you.
โอ้โหระเบิดตัวเองกูว่าแล้วไง
Find an opening and heal.
เดี๋ยวบัฟเต็มที่บัฟเต็มที่
That's it.
โอ้โห frame rate ร่วงกูตาย
You still have some healing left?
มาหวดหวดหวดเอาล้มล้มล้มนี้สวย ชึบชึบไม่โดนโดนไหมโดนไหมเอาครับบวกครับ เนี่ยตอนมันปล่อยลูกบอลพลังเนี่ยแหละกูจะตายตอนนี้แหละ อ้าวเชี่ย โอ้โห โอ้โห คือมึงเด้งเป็นลูกขนุนเลย โอ้โอ้ชิต ตาย ลุยช่วยกูด้วย ลุย ลุย ไอ้ลุยเอาลุยกูตายเลย
I'm glad your heart's okay.
ผมคิดถูกจริงๆ ที่ตัดมาหน้าห้องบอสเลย น่ารำคาญมากเลยนะ พลังลูกกิ้งมึงอะ โอ้โห เชี่ย อย่างเชี่ยเลย
A review of our tactics might be in order. That's a solid start.
ผมบัฟรัวๆ เอา ไม่โดนได้ยังไง เอาสิครับ เอา โอ้โห ไอ้ระเบิดนี่มองไม่เห็นเลยนะ เล่นงานกูจังเลยนะ กูเดินเข้ามาหน่อยไม่ได้ โอ้ โดนอะไรวะ โอ้ ล้มล้ม ฮิวก่อน บัฟก่อน โอ้โห มองไม่เห็น โอ้โหเหี้ยอะไร โอ้โห มองไม่เห็นเลย พออยู่ใต้ตัวมันเนี่ยเหมือนฆ่าตัวตายเลย โอ้ หมอนพลังก็มาอีกกู เอ้ย ไม่ไงแล้วก็เล่นงานแต่กูทีนี้
Take a breath. That's
โอ้โห นั่นไงอยู่ดี มึงอยากระเบิด มึงก็ระเบิดอ่ะ
Be sure you save some regeneration.
มึงยังเรียกว่าเซฟอีกเหรอ ถามจริง โอ้โอ้โอ้ตายห่าตายห่ากูหลบไม่มิด กูมองไม่เห็นตัวเอง คือจะทำอะไรก็บอกกูสักหน่อยก็ดีนะ โอ้ยเกือบ ไม่เกือบละ โอ้โห แม่งเอ้ย ฮิวกู อ๋อขอบคุณ
Can't regenerate.
โอ้โห กูแค่หลบนี่กูก็จะตายหาแล้วโอ้ เหลือนิดเดียว เหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวให้กูเถอะ โอเค นี่คือได้ไหมหรือกูต้องเริ่มใหม่สู้อีกรอบหนึ่ง วุ่นวายชิบหายสู้ตัวนี้ไม่ได้เก่งเลยพลังมึงเอฟเฟกต์มึงตะการตาเกินไปเดี๋ยวอันนู้นก็มาเดี๋ยวอันนี้ก็มา
Thing is hard.
Nope. Not even a scratch.
What's the plan?
ทำไงดีวะ
It'll regenerate soon.
เดี๋ยวมันจะกลาย ร่างกลับมาใหม่อีกนะ
It's about to.
พระเอกกูกูยืนทำอะไรเนี่ยตัวกูกูยืนทำอะไรเนี่ย มึงรออะไร
If you gather broken fragments of blood code, you can stitch them together with threads of memory.
เออเรามีเป็นคนเดียวนะที่จับผลึกแดงได้
It's all right. You can do it.
เออกูรู้นะว่ากูทำได้มึงไม่ต้อง flashback เยอะหรอก
Please,
ใครวะนะ
save everyone.
ตาเป็นอะไรอ่ะตัวอะไรใครเนี่ย เออเอานี่กูโดนดูดหรือกูพยายามดันหรือยังไง สว่างจ้าออร่าหน้าไม่มอง เข้า memory กันอีกทีหนึ่ง หามเงย คือเอาตรงๆนะบอสเกมเนี้ย บอส CodeVein อ่ะไม่ได้เก่งเลย
We will divide the body of the queen into relics,
นะ มันจะมีข้อ
which we will then seal to my successors.
ได้เปรียบเราอย่างหนึ่งคือมันตี แรง แต่ไม่ตี
This will keep them separate and safe.
แรงเท่าของมิโอหรอกนะ แต่ มันจะมีท่าที่จะได้เปรียบเราไม่ได้เรียกเรียกได้เปรียบเรียกว่าโกงเรามากกว่านะ แล้วมีอย่างบอสตัวตะเกียหมา
Are you insane?
เนี่ย
Just shove that devil into a blast furnace already.
ตอนมันระเบิดตอน phase แรกตอนที่ยังยังไม่รู้ว่ามัน regeneration ได้นะ คือมันมันเห็นชัดว่ามันกำลังจะระเบิดเพื่อเปลี่ยนทิศนะเออแต่อันนี้คือพอไปอยู่
Aurora Valentina. You've already attempted
ใต้ตัวกูมองไม่เห็นอะไร เลย
That doesn't mean...
พลังที่มึงปล่อยออกมาพออยู่ใต้ตัวปุ๊บตัวมึงก็ใหญ่เกะกะจออยู่แล้วกูก็ไม่เห็นอะไรถ้าไม่ล็อกเป้ายิ่งล็อกเป้าป๊อกไอ้ล็อกเป้านี่ไม่รู้จะดีหรือเปล่านะเกมนี้เนี่ยล็อกเป้ายิ่งทำให้กูตายเร็วกว่าเดิม ไม่รู้ทำไม
Your compatibility means that you would have to stay in a crypt forever.
อันนี้คือบังคับเก็บผลึกเลยใช่ไหมผลึก
Are you sure you're willing to do that?
พิเศษ ทุกที่เป็นก้อนแดงเล็กๆเองอันเท่าฝ่ามืออันนี้เบิ่มเป็นลูกบาสเลย แถม regen ตัวเองได้ด้วยนะตายแล้วเป็นผลึกแล้ว regen กลับมากลายเป็นบอสเหมือนเดิมมึงล้อกูเล่นแล้ว
I have no interest in living a false life.
Whatever the torment, I can bear it. If it means helping her, then I must.
แต่ว่ามันมันก็ไม่ได้ชนะยาก เอาตรงๆอะไม่ค่อยได้ใช้ฝีมืออะ คือบอสที่ลักษณะไม่เหมือนมนุษย์อะคือเป็นบอสตัวใหญ่เดินอะจะไม่ค่อยใช้ฝีมือเท่าไหร่ ผมว่าบอสที่เราตั้งทุกเกมนะที่ผมเล่นมาทุกพวกตระกูลโซหรือว่าพวกโซโครนอะ พวกที่เป็นบอสที่เป็นลักษณะรูปร่างคนอะไอตัวพวกนั้นอะโอ้ยสู้มัน
I am prepared, and I shall remain ever at the ready.
เพราะว่าคัดชั้นเชิงกระบวนท่ามันเยอะแต่ถ้าบอสที่เป็นเหมือน
As long as there are still people who I would die to defend.
อสุรกาย ตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย ท่าส่วนใหญ่จะเน้นพลัง พลังคลื่น พลังโจมตียิงพลังออกไปใส่เราอะ
So please, rest easy, Karen.
แค่นั้นเอง ที่เหลือไม่มีอะไร ผมว่านะที่เหลือ ไม่มีอะไรมันเลยดูไม่อลังการตื่นเต้น
I will be at your side for now and always.
เหมือนที่สู้กับ mini boss ด่านเนี้ย ผมว่าสู้สนุกกับสู้กับบอสหมาตัวนี้อีกนะ เอาตรงๆนะ คืออย่างน้อยมันไม่ใช่รูปร่างมนุษย์หรอก แต่มันใกล้เคียงกับรูปร่างมนุษย์มันตัวใหญ่กว่าเฉย ซึ่งมันสู้แล้วสนุกนะ โอเค อ๋อ นี่นักวิทยาศาสตร์ที่กลายร่างเหรอ
I'll be honest, I never expected to see you again like this.
แล้ว เราเคยรู้จักมันเหรอ ใครวะ ไม่
It's been a long time, Louis.
อ่ะมันรู้จักเราด้วย
Aurora.
ออโรราเหรอ
Aurora, is that you?
คุณมาทำอะไรที่นี่
What are you doing here?
The answer was inside that memory.
ประตูบานนั้นน่ะเหรอ
Fragments of the Queen's body were locked inside of successors. Human sacrifices.
แปลว่าเจนี่ก็คือหมาป่าที่เราสู้ปะ
And I am one of them.
The Queen? But she was put down years ago.
ควีน งั้นเหรอ เธออยู่ที่นี่งั้นเหรอ
Officially, yes. But there's more to that, as you probably know.
ควีน น่าจะหมายถึงเพื่อนของนักวิทยาศาสตร์ผู้หญิงคนนี้หรือเปล่า
Revenants are seemingly immortal creatures, locked in a cycle of death and rebirth. But if you destroy a revenant's heart, then their body dissolves, and they can never revive again. The Queen should have been no exception. An immortal among immortals, even when reduced to ash.
อ้าวมัวแต่ตะกี้ มองนู่นมองนี่ไม่ได้
The Queen's regeneration couldn't be stopped.
อ่านเลย
So you locked her away.
คุณขังเธอไว้งั้นเหรอ
Yes.
ใช่
By carving her undying body into relics
น่าจะเป็น น่าจะเป็นเพื่อนของนักวิทยาศาสตร์คน
and fusing those relics into the bodies of others.
นี้นะ ที่โดนขังไว้ ไม่ได้อ่านตะกี้มัวใจลอยไปถึงไหนก็ไม่รู้
In doing so, the Queen's menace faded, and for a brief time there was peace.
ในความคิดผมนะคือ
But we all knew the plan was desperate
การถ่ายทอดในเรื่องแบบ Dark Souls ด้วยความว่าผมติดเกมผมค่อนข้างเข้าใจพื้นฐานของ
and flawed.
Dark Souls
Even with the relics locked away, the Queen's desire to live on could not be suppressed.
ของทุกภาค ผมก็เลย ไม่ค่อยใส่ใจในเรื่อง เพราะ Dark Souls มันเล่าคุณต้องไปตาม lore แบบจริงจังอะแต่พอเกมนี้มันเล่าแล้วรู้สึกแบบ
The relics soon began to corrode the bodies of the successors,
เฮ้ยมึงป้อนกู ง่ายไปปะวะ <laughs> คิดอะไรแบบนี้นะไม่รู้นะคนอื่นเป็นหรือเปล่านะแต่พอ เล่น Dark Souls ผมก็ไม่ได้ฟังมันนะเพราะมันก็ไม่ค่อยเล่าเรื่องอะไรให้เราฟังอยู่แล้วพอมีเป็น
causing them constant and terrible anguish.
เป็นเกม
You have witnessed the end result.
Dark Souls โคนที่มันจะอยากจะเล่า
They are reduced to living as beasts, devoid of all reason, seeking only to act on their most basic instincts.
อะไรให้เราฟังกูก็ไม่ฟังซะงั้น ผมยังไม่เข้าใจไอ้คำว่า Queen ที่มันพูดถึงเลยนะเล่นมาตั้งนานนะแล้วก็ไม่อยากจะเข้าใจมันละช่างมันเถอะกูมาเพื่อคิดว่ามันเป็น Dark Souls อีกเกมหนึ่งแค่นั้นเอง <laughs> คือ
Yet, it was your power that restored my sanity.
พลังสามารถพลังของ คุณสามารถ
You have the ability to accept the Queen's blood.
ดูแลอะไรและรักษา Resanity
What?
อะไรนะ
You have the power to quell the relics at last.
ของเราเหรอหมายถึงตัวเราใช่
Please,
ไหม
I beg you, relieve them of their suffering.
อ๋อปลดปล่อยพวกเขาจากความทุกข์ทรมานเรามีความสามารถใช่ไหมเพราะเราเป็นคนเดียวที่จับผลึกเราไม่โดน อะไรไม่กลายร่างอารมณ์ประมาณนั้นเหรอมั้ง
This gate leads to the crypts where the successors rest. To reach the others, you will need to find these gates. I believe you can open it now.
อืม
I will remain here, as I always have, to watch over and protect the paths leading to the successors.
อ๋อไอ้มันเจนี่ก็คือหมาป่าที่เราสู้แหละเท่าที่ฟังดูอะนะ
And the blood bead flow.
มันคือมันปกป้องทางเข้านี้ไว้
So, this really is the source.
Yes, beyond the gate. There rests the one who sheds tears of blood.
มาเออคือ ผมไม่เข้าใจผู้พัฒนาเกมนี้ว่ะตั้งแต่มีอาตอนตื่นแล้วสาย
Take care of her, Louis.
Her?
สายเดี่ยวหล่นแล้ว นะ
What do you mean?
คือมุมกล้องมึงจะแพนตั้งแต่อกไล่ขึ้นไปหาหัวทำหอยอะไรฮะฮะอะไรอะไม่ได้ฟังมัวแต่วิจารณ์อยู่กลายเป็นหิน
If the resting successors join the ranks of the lost, then the seals will break.
อ๋อถ้า เรารวบรวมนักวิจัยครบ
The relics will be released, and the Queen will be reborn.
ผนึกจะ ทำถูกทำลาย และสามารถปลดปล่อยให้ควีนกำเนิดใหม่ได้ก่อนจะเกิดเรื่องนั้นขึ้นไหมก่อนกูจะฟังประโยคสำคัญเลยนี่สำคัญสุดแล้วตั้งแต่กูตั้งแต่กูได้ฟังมาเนี่ยเสือกไม่ทันแข็งก่อนแข็งเป็นหินแข็งแข็งอย่างนี้นี่พี่ชอบของแข็งด้วยนะ
Before that happens,
<laughs> ไม่ใช่เหมือนมึงเสียใจแต่กูไม่คิดกูคิดว่าหลับตากูไม่ได้เป็นคนทำหรือเปล่า <laughs> หรือเปล่าวะ Restore memory
This is...
ทำได้ใช่ไหม เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นก้อนลูกกลมๆส้มๆสนี้ไม่ใช่ออกมาเป็นบอสเหมือนเดิมเหรอ เออ ก็ออกไปเป็นบอสเหมือนเดิมนี่ แต่น่าจะคุยรู้เรื่องแล้วนะ หน้าตาเป็นมิตรกว่าเดิม มึงทำมือนี่เพื่ออะไร
So then, it appears that fate has seen fit to revive me one more time.
อ๋อ ใช่ใช่ เธอคือ บอสนักวิทยาศาสตร์คนนี้นักวิทยาศาสตร์คนตะกี้คือบอสที่เราสู้
Are you really all right?
คุณไม่เป็นไรจริงๆนะ
Yes,
ใช่ ฉันไม่เป็นไร
I'm fine, actually. The relic is sleeping soundly now.
เลลิกกำลังหลับอยู่
And you?
คุณ
I take it you're the one who gave me back my lost heart?
ฮะคุณเป็นคนทำให้ฉันกลับมางั้นเหรอ
I'm sorry.
ขอโทษด้วยนะ นะ จะเขี่ยอะไรกู เล็บตัดบ้างนะเจ๊ เสียวเหลือเกิน
No, Louis, it's all right.
ไม่ ลูอิส ไม่ เป็นไร
If anyone should be apologizing, it's me.
คนถ้า ใครจะขอโทษก็คงจะเป็นฉันนะนะ
I've forced all of the burden onto you.
ใช่ มึงควรขอโทษกู มึงฆ่ากูไปสองที มึงขอโทษกูเดี๋ยวนี้ เอา โซมึงเอาโซห้าแสนมาให้
Please, Louis, I'm asking you one more time.
กู กูจะไปอัพ
Go and visit the person who lies beyond the gate.
โอเค เหมือนเราไปต้องไปรวบรวมไอ้พวกประตูที่ มีปีกนะที่เปิดไม่ได้
Sorry, I...
เหมือนหลังจากนี้เราจะต้องพยายามเปิดเพื่อรวบรวม
I need to sleep for a while.
เพื่อปลดปล่อยอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ มึงใส่ซาวมา ซึ้งแต่กู
It's been so long
พอกูไม่ตั้งใจฟังกูก็เลยว่า
since I felt this
มึงซึ้ง อะไรกัน <laughs> ต้องขออภัยด้วย
drowsy.
เกมนี้คือเกมสไตล์ Dark Souls เนี่ยผมบอกตรงนะ ผมไม่ค่อยอยากรู้ในเรื่องมึงเท่าไหร่เลย กูอยากมาสู้บอสเฉยๆ หรือถ้าเกมที่แบบแบบ Little Hope อะไร Man of Medan Until Dawn อะไรเนี่ย เออ อันนี้น่ารู้ คือมันเป็นเกมที่ควรจะรู้ ควรจะรู้ในเรื่องนะ หรือถ้าถ้าเป็นเกมแอคชั่นตะลุย Survival เนี่ยมึงไม่จำเป็นขนาดนั้นหรอก ไม่ต้องอินขนาดนั้น แต่ผมจะพยายามแปลเท่าที่แปลได้แล้วกัน ถ้าตีมันมันจะตีเราคืนไหม
We haven't been through here, have we?
เออ อยู่แล้วล่ะ ก็กูเพิ่งเปิดประตูนี้ได้อะยังถามอีกประตูนี้
What we've been looking for is in there.
เราไม่ เคยผ่านใช่ไหม ใช่สิมึงก็
Let's head to the source.
ก็สู้บอสมากับกูอะมึงอยู่ในด่านสู้บอสกับกูด้วยนะ มึงไม่รู้ได้ไง
On my way.
อะไรวะน่ะ โอ้โห นี่สู้บอสอย่างเดียว ยี่สิบสี่ นาที โอ้โห เดี๋ยว กูไม่ต้องไปตามหาผลไม้เลือดอีกแล้วนะ ที่นี่มีเป็นสวน พระเจ้า แล้วกูผ่านมาห้าตอนนี้เพื่อ
So it's true. It was you all along.
ความจริง คุณอยู่ที่นี่
Karen.
แคเรน โอ้โห แต่งตัวว่าหวามาก ขอเข้าไปเขี่ยผ้าได้ไหม อยากจะรู้ว่าใส่อะไรอยู่
In the world is all this?
นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย แล้วสภาพไม่ได้แข็งเป็นหินด้วยนะ เธอคือต้นกำเนิดต้นไม้ที่ผลิต โอ้
All of this
ออกดอกได้เองด้วยโดยไม่ต้องหยด เลือด
is a part of her?
เดี๋ยวนะ มันดูดเลือดจากเธอเหรอ ใช่ไหม ถ้างั้นเธอมีสิทธิ์ตายปะเนี่ย แต่สภาพเธอก็ยังเหมือนคนนะ
It never ended.
มันไม่มีวันจบ
The Queen was still alive, and we were...
ควีนยังอยู่ และพวกเรา
We were kept alive
พวกเราก็ยังอยู่
all this time because of the blood that flowed from this place.
อ๋อ เพราะจากผลไม้จากสวนนี้
My sister became a successor. She sacrificed herself to stop the Queen, and her tears are what kept us alive.
เธอเสียสละตัว เองเพื่อหยุดควีน นี่เหรอควีนที่พูดถึง
Louis.
ลูวี่ กูเรียกลูอิสเฉยเลย
Let's just give him a minute.
ให้มันบ่นไปก่อนแล้วกัน อย่าเพิ่งห้ามเด็กมันกัน เด็กมันกำลังห้าว ไหวหรือเปล่า ไหวไม่บอกลา โอกาสของผู้กล้านะเพื่อน
Sorry for losing my composure.
ขอโทษด้วย ที่สูญเสีย สติไปนิดนึง ตอนนี้ผมโอเคแล้ว มึงไปเขี่ยผ้าอยู่เลยใช่ไหม
So, what's our next step?
ช่วยบอกหน่อยสีอะไร
Finding the successors.
เธอไม่ได้ใส่อะไรเลย กูพากอะไร ของกูเนี่ย
You just gonna leave your sister?
There aren't any signs of frenzy at the moment.
โอเค เรามีภารกิจที่ต้องทำต่อ
Now we know that the lack of blood beads is only a part of the ongoing calamity that was started by the Queen.
อืม เป็นส่วนหนึ่งไอ้พวกพวกต้นไม้ที่ สร้างผลไม้สีเลือดเป็นส่วนหนึ่งของ
I want to find a way to end this disaster once and for all.
ควีน
It is a duty that I must see through to the very end.
ฉันต้องทำให้เรื่องนี้มันจบลง
Ah, uh, shouldn't that be we?
เรียกว่าเราดีกว่าไหม
Yakumo.
ยาคุโมะ
If a friend is struggling,
ถ้าเพื่อน มีปัญหาแล้วก็
if they're giving their all trying to push their way forward,
ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันแล้ว ก็
well then I've got their back.
เราจะเรียกเพื่อนทำไม
That's just how it works.
Hey,
เฮ้ย
I said I was glad to do whatever you needed me to, didn't I?
บอกแล้วไงฉันจะทำทุกอย่างแน่เอ้ยพูดจาอย่างนี้เดี๋ยวกลับฐานนะ
Guys.
เดี๋ยวกลับฐานเร็วๆเลยนะ เขาโอเคกันหมดแล้วเหลือกูใช่ไหม ถ้ากูตอบว่า
Listen,
กูไม่เกี่ยว
that power of yours,
กูกลับบ้านนอน end credit ขึ้นเลยนะ เนี่ย
it's the only hope we have right now. I'm glad you're here.
ดีใจที่คุณมาด้วย ไม่ถามกูเลยทีเนี้ย ถามไอ้สองตัวนั้นไม่ถามกู เลยว่ากูเอาด้วย
Let's find the successors
กูอาจจะไม่เอาด้วยก็ได้ กูอยากกลับบ้านไปนอน
before the Queen is resurrected.
ก็ได้นะ ตุ๊กแกเป็นอะไรกับกูนี่กูเล่นเกมที่ไหนแม่งร้องตลอด
Karen.
มันกำลังจะบอกว่ามีบอสใช่ไหม
We'll be back for you.
แค่เล่นหนาวหน่อยนะ
Just hold on.
หาอะไรมาใส่เหอะ โอเค งั้นเอาวันคลิปนี้ขอสั้นกับเพื่อนแล้วกัน แค่สู้บอสกันในเรื่องนิดหน่อย ก็ไว้จบไปในคลิปหน้านะครับกับ CodeVein สายัน สวัสดีครับ